เอาละครับพักข้างหน่อยข้างหน่อย
อ่าสวัสดีนะครับผู้ผู้ชมเรามาดูชิมแปนซีนอนแผลร้องเอนะครับอ่าเขาลูกขึ้นมาแล้วครับลิงชิมแปนซีสายพันธุ์ใหม่ครับ
มึงกล้าเดินไปได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
กูกูไม่ได้หนักเหมือนมึงไงเพื่อนกูเลยกล้า
เฮ้ยลองโดดลงไปดิ
นอนโชว์ดิ ได้นะ
ได้นะเฮ้ยแมวมันจะหัก
หักหักไอ้เหี้ยหัก
ฝาหักนั่นน่ะ
หักไอ้เหี้ย
โฟมยาโฟมยาโฟมยา
ไม่ไม่ใช่ไม้หักนะขามึงอาจจะหักเพื่อน
กูเล่น
ไม้จะพานดูดูให้นนท์นะนนท์มันกลัวความสูงไหม
โอ้ยเหี้ยกูกูให้กูกูการันตีเลยกว่าความสูงหมดทุกคนในเนี้ย
เกือบ
การตีไม่ไม่ไม่เคยกลัวความสูงกูกลัวตกไอ้เหี้ย
ฮะ กูกลัว
เออ ทางขึ้นดีๆ
แล้วประเด็นคือแบบคนสร้างอ่ะทำไมสร้างได้อะ
แค่นี้ก็สวยละ
จริง
เขาสึงไง
โอ้ดูดิสูงสัตว์สัตว์
อ่าเขาเรียกว่าดินร่วน
ภูมิ
ดินแดง ดินแดงเขาเรียกดินแดง
ภูมิมึงเห็นตรงที่มึงเดินปะโคตรอันตรายอ่ะไอ้ไม้ไอ้ไม้เขาเรียกอะไรว่าไม้หลักตรงเนี้ยใช่ปะ
ตามขึ้นมา
มันหักใช่ มันหักแปนหนึ่ง
มันจะหักแล้วคือถ้ามันหักก็คือแม่งไปหมดตรงนี้เลย
ไม่เวลาเดินอ่ะ เดินค่อยๆเดินอย่าอย่าเดินติดกัน
ห่างๆกันหน่อย เจ๋ง
มึงไม่อยากพัก
เป็นการเที่ยวที่อันตรายนิดหน่อย
ทำอะไรโอ้
แล้วมึงเชื่อไหมเนี่ยตรงที่กูไปตกล่องอ่ะ
โอ้ยโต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 
ตกล่องได้เพราะมีคนตกไปแล้วเว้ย เพราะมีคนแม่งเหยียบหักไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูอยาก
กูอยากหยอด
กูอยากมีเครื่องร่อนเลยว่ะ
มันร่อนไปข้างล่างเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยโตโตอย่า
เนี่ย
ไหนโอมอยู่ไหนฮะอ๋อ อยู่ข้างล่างเหรอ
ฟังอะไรจริงๆไหมกูมีน้ำสองขวดกูทำตกไปแล้ว
เออแต่ว่าไปต้นไม้เยอะมันค่อย
จริงเหรอ
จะลดความกลัวความ
ไม่มันมีขวดหนึ่งตั้งอยู่ตรงนั้นเว้น
ไอ้นนท์ ใช่กูตั้งไว้เพราะกูกลัวตก
มึงมึงถ่ายไปอยู่ใช่ไหมล่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
กูกลัวตกกูเลยตั้งไว้เท่านั้น
เออถ่ายไว้เก็บภาพบรรยากาศภาพเพื่อน
มันไม่มีมือจับอ่ะ มันมีสองขวดกูกลัวว่าตกแล้วจับอะไรไม่ได้
เฮ้ยทุกคนมายืนมายืนกอดคอกันข้างหลังเนี่ย
เดี๋ยว
ทุกคนมายืนกอดคอกันข้างหลังนี่
เล่นเหมือนสระน้ำที่เขาเตะเตะคนรองเท้าอ่ะ
เตะ
พารีวิวเพื่อน
อะไรแล้วเนี่ย
ป่าป่าป่าภูเขา
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมายืนถ่ายรูปดิ
ยืนถ่ายรูปยืนถ่ายรูป
เขาถ่ายรวมกลุ่มอ่ะ
มามามา
พี่ชิดพี่ชิดว้าย มึงทำอะไรพี่
โอ้ยอย่าเฮ้ยโปมึงทำอะไร
อย่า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 ผมอย่ากูกลัวผม
ไม่ใช่มีมึงคนเดียวนะ
ถ้าถ้าสมมติว่ามันพังหมดนี่เหรอ
กูมีสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะฮะ
ให้ถ่ายให้ ให้ช่วยคนถ่าย
เดี๋ยวกูสองนิ้วอย่างนี้ก็ได้โหดูบรรยากาศ
ไม่กล้า
เยี่ยสูงจัดเลย
ไม่ได้ทำให้คน
แล้วถ้าตกไปหินแม่งโคตรคมอ่ะ มึงดู
เออ
เป็นแบบคมๆอ่ะ
ไม่เหลือชีวิตเลยเพื่อน
ใช่ มันไม่ใช่หินแบบ
ขึ้นมาถ่ายรูปขึ้นมาถ่ายรูป
ตานี่คือไม่ไม้หายไปเลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยผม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 อย่า
ผมอย่า
ผมอย่าผม
ผมอย่า
ว้าว
ง่ายมาก
ขาสั่นแล้วเหรอ
ผมอย่า
เฮ้ยเชี่ยโคตรสวย กูรู้แล้วตั้งแคมป์ไหนตั้งแคมป์แม่งตรงเนี้ยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมึงคิดดู
แม่ง นอนนอนอยู่ดีๆกิ้งลงไป
ไม่ มันไม่มีที่ปักปักหลักอันนี้ด้วยเวลาลมพัดแรงๆ
เฮ้ยโชว์ขาได้ยื่นจะยื่นขามาให้ดูดิมันเป็นแบบกูไหม
เฮ้ยอย่
ไอ้เฮียนี่ลงแล้วไอ้เฮียนี่ลงแล้ว
เอาเข้าไปเลยนั่งเนี่ยแหละ
เฮ้ยน่ากลัวลงไม่เหอะปะ
ไอ้รูปไอ้รูป
เฮ้ยมายืนเนี่ยแล้วก็ตั้งกล้องไว้ตรงนั้นน่ะ
ก็เหี้ยแล้วโทรศัพท์กู
มาเดี๋ยวกูถ่ายรูปให้
ผมกลับมาดีๆผมกลับมาดีๆ
ตลกกูเอ้ยโฟมก็มาไอ้เหี้ย
ไปเด้อ
พี่ร้อนแล้ว
อ๋อพวกมึงถ่ายรูปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยขอถ่ายหน่อย
ก่อนเร็วๆรีบถ่าย
มารีบถ่าย
ถ่ายรูป
ถ่ายตรงไหน
ขึ้นมาแล้วต่อให้ไม่บูโบบิดก็ก็ถ่ายเถอะ
ไปไปยืนคนหนึ่งตรงนั้น กู
อย่าไป
แย่
ถ่ายตรงต้นไม้น่ะ
ตัวมันไม่ใหญ่เว้ยไอ้เหี้ยภูมิไอ้ภูมิอ่ะ
เออให้ให้ตัว
โอ้มันแดดว่ะ
มึงลองคิดสภาพ
มันแดดแล้วเนี่ย
เร็วกูร้อน
ด้วยเฮ้ยบตัวเฮ้ยมึงเอาจริงเหรอเฮ้ยมึงเอาจริงเหรอไอ้ยี่โฟแม่งโหดจัด
มึงเปิดแฟลชทำไม
ฮะ
กูไม่เห็นหง
กูไม่เห็นหงกูไม่เห็นหงไอ้โฟแม่งดื้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ๊ย
อะไร อันอันนี้ต่ออะไรเนี่ย
เราต้องเอาไปฝั่งไหนวะ
เราจะไปหรือยังลงไปก่อนแล้วท่านนะว่า อะไร อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เฮ้ยหันหน้าใส่กล้องดิ
มึงบังไอ้
บังไอ้เจ๊มึงบังไอ้เจ๊มึงออกทางไง
ไม่ไม่บังไม่บังเห็นอยู่
ถ่ายรูปแบบคนสมัยก่อน
บังให้เจ็บแล้ว
ไม่เพื่อนเขาไม่ชูสองนิ้วเว้ยถ่ายรูปแบบคนสมัยก่อนคือแบบ
บังให้เจ็บแล้วบังให้เจ็บแล้ว บังให้เจ็บแล้วบังให้เจ็บหมดเลย <laughs> บังให้เจ็บหมดเลย เออนั่นแหละ ได้ละโอเคได้ละไป
ไอ้เหี้ยไม่ถ่ายตูดจริงๆด้วยไอ้เหี้ยไม่ให้กูหันหน้ามาก่อนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอกันด้วยดิอุ้ยอุ้ยบันไดสั่นเพื่อนบันไดโคตรสั่นอย่าแกล้งทำไมกูยังไม่แกล้งมึงเลยเพื่อน ใครแกล้งกูบอกกูมาไอ้ใครแกล้งใครแกล้งมึงบอกกูมากูจะแกล้งมันคืนไม่ต้องมาแกล้งกูฮะเอ้าไหนคนน้ำอยู่ไหนอย่าอย่า
จับคืออะไรอ่ะ ค่อยๆลงให้มันสั่น
โอ้เล่นตัว
มีต้นอะไรอ่ะ
กูฝืนตัวเองอยู่
อย่านะ มึงต้นนี้อย่าง ทำมันลงก่อน ไม่
ตามมาดิตามมาเลย
เกินกูตามมึง
มึงจะลงขี่กันนะ
เออ
ไม้โยกนะ
ไม่ลงบันไดดีๆนะมันก็ไม่ได้สูงนะ แต่แต่มันแต่แต่มันน่ากลัว
มันเหนื่อย มัน
มันน่ากลัวด้วย
มันเดินขึ้นมัน
ก็เลยดูสูงๆเดินลงอะมันเร็ว
โอ้
เพราะว่าเรากลัวไงมันเลยเดินช้าๆหน่อยขาสั่น
ไม่ได้กลัวถ้ามีที่จับให้กูกูวิ่งขึ้นมาเพื่อน
เอาถ่ายอยู่เหรอ
ใช่
เอาก็ถ่ายเหมือนกันนี่ว่า
เพิ่งถ่ายเมื่อกี้เอง
อ๋อ
ถ่ายตอนไอ้พวกนี้ลง
ไปแอปโอเคอิน
ว่าเราไปอยู่อะไรตรงนั้นวะต้องไปอยู่อะไรตรงนั้นวะนั่น
ลิงเก่า
อ๋อลิงเก่า
บ๊ายบายกูกลับสู่
กลับคืนสู่วานอนแล้วเหรอ
ดื้อจัง
ไปได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ได้
แล้วมึงจะไปทำเป็นแปะอะไรเนี่ย ลงมาแล้ว
โอ้โอ้ขาสั่นเพื่อน
แสงหูแสง
อีเป๊กข้างในเป็นที่เป็นถ้ำไง
โดดลงหลังคาเลย
เหรอ
ถ้ำ
ตรงนั้นอ่ะนะ
ข้างใน
นี่ข้างในเนี่ยเหรอ ลงได้ด้วยเหรอ
สอง
เฮ้ยเป็นถ้ำข้างใน เออเหมือนเคยเข้าไปอยู่
เคยเคย
อ่าเคยเข้าไปอยู่ใน
มันจะเป็นที่โล่งๆ
ใช่ใช่ใช่มันเคยเข้าไป
แล้วก็จะมีแท่นแท่นขึ้นมา
อ่า
แท่นบูชา
ปิดคลิป
มาปิด
ไม่ปิด
ให้พี่นนท์ปิดข้างบน ไปดูรูปก่อน นอนพี่นนท์มาปิดดีกว่า
โอ้โอ้สบายใจละไอ้เหี้ยขาสั่นทั้งทางอ่ะ
มึงกลัวความสูงไหม
ฮะ
กลัวความสูงไหม
กลัวกลัว แต่ว่าเวลาเดินขึ้นอ่ะไม่เท่าไหร่แต่ว่าเวลาเดินลงอ่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยเป๊กเดี๋ยวกูสัมภาษณ์ให้
โคตรเสียวเลย
อ่า
กูจะสัมภาษณ์ใครใครให้กูสัมภาษณ์ได้บ้าง
นี่ครับเป็นที่ที่ผมแนะนำครับ ที่ที่คุณไม่ควรมา
เป็นไงบ้างภูมิ
ไอ้นนท์น่ะ
เอาไอ้นนท์หาย
ขอบอกเลยว่าหลังจากที่ได้โตขึ้นมาฮะ
เอาไอ้นนท์น่ะ
นนท์
มันมาทำอะไร
มันนั่งเล่นชิวกับพี่เจฟ
อ๋อ
เอ๊ะลงสตอรี่ขับรถ
ไอ้เหี้ยไข่กู
อ้า
นอนเขาจะกลับบ้านกันแล้ว
ขอบอกเลยว่าหลังจากที่กูรู้สึก
กลับบ้านเหี้ยอะไร
กลับบ้าน
ว่ากูโตขึ้นมากูสูงร้อยหก
นอนเขาจะกลับโรงเรียนกันแล้ว
จากร้อยหกสิบกูนี้กูร้อยเจ็ดสิบ
กลับมาก่อน
น้ำหนักหกสิบโล
เจฟ กลับมาก่อน
นอนเจฟกลับมาก่อน
แม่ง ทำกูแม่งเสียวขึ้นเยอะเลยไอ้เหี้ย
กลับมาก่อน
ก่อน กลับมาก่อน
กรรมกรกรรมกรกรรมกร
จะไม่ผิดขึ้นครั้งล่าสุดตอนเด็กนี่กูน้ำหนักหกสิบ
เสียงอะไรวะเสียงอะไร อ๋อ มันลงมาแล้ว
เดี๋ยวความทรงจำกูผิดเยอะ
ทำไม
สู้ๆเพื่อนชีวิตมึงเลือกเกิดไม่ได้ ยังไงมึงต้องลงมาอยู่ดี
<laughs> โอเค ย้อนกลับไป ปิดเปลี่ยนฉากให้หน่อย transition เปลี่ยนฉากไปบนรถ
transition นี่คือเหี้ยแล้ว
transition เปลี่ยนฉากกับเพื่อน เอาอะไรมาเปลี่ยนฉากกูก็ได้
เปลี่ยนฉาก
เอาอะไรมาปิดกล้องกูก็ได้ แล้วก็ไปทำซ้ำเหมือนไปทำซ้ำตอนที่ตอนที่ถึงรถละ
ครับครับ อ่า skip
อะไร
อย่าละมึงรีบวิ่งเลยนะมึงรีบวิ่งนะ มันขึ้นซ้อมกันไม่ได้นะไอ้สัส
แป๊บนึงอ่านชื่ออยู่
ไปไอ้สัตว์ไปขึ้นดิขึ้นดิสักคนดิไม่ขึ้นกูขึ้นแล้วนะไอ้เหี้ยแม่
เร็ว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 
<laughs>
ก่อนไหนแบนจะบนหรอ แบนกูเลย
แม้มีเธอกับโตโตเออ
โจ้ โจ้
อย่างยี่อะ
พวกเล่นเฮียอะไรกันเนี่ย
ฝั่งนู้นล่มนะทีเนี้ย
เออ
เออหาจะล่ม
ไปเร็วแล้ว
เออ
เปลี่ยนที่กันไหม
เลยหาเธอ
เปลี่ยนที่กันไหม
อะไรนะ
เปลี่ยนที่กันไหม
แค่มีเธอก็พอ
ฝั่งนั้นมันแข็ง
ไอ้เหี้ยดูมันลิงจัดเลยอ่ะ
ยังวิ่งอยู่ไหมเอามาแล้วเหรอ
ยังวิ่งอยู่ไหมมึงบ้าแล้วเนี่ย
ไอ้นนท์ลูกเสาวิ่ง
โอ้.